สวัสดีครับทุกคนวันนี้บีก็จะเดินทางไปที่วัดเขาตะแบกอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับนี่คือระหว่างทางที่เดินทางของเรานะครับ ก็อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลนะครับระยะทางประมาณ 23 กิโลเมตรจากที่พักนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงทางขึ้นวัดเขาตะแบกแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับเราก็มาถึงวัดเขาตะแบกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือสะพานทางขึ้นไปบนยอดวิหารนะครับก็จะมีการผูกโบเต็มถนนนะฮะแล้วก็นี่คือจุดหล่อองค์พระพุทธโสธรนะครับนี่คือทางขึ้นนะครับบางคนก็เดินเร็วไม่ได้นะครับต้องค่อยๆเดินไปถ้างั้นเหนื่อยมากเลยนะครับ แล้วก็นี่คือเรามาถึงสกายวอล์กด้านบนเราจะเห็นวิวสะพานด้านล่างที่เราเดินผ่านมานะครับค่าเข้าก็ไม่แพงครับ40 บาทต่อ1ท่านต่อ1คนเลยนะครับ ก็สูงพอสมควรอยู่นะครับเอาเสียวเอาเรื่องอยู่นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะมาเที่ยวเยอะอาจจะเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะครับ นี่นะครับนี่คือภาพของนักท่องเที่ยวขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับถ่ายติดใครนะครับ นี่นะครับโอ้มีช่างภาพถ่ายรูปให้ด้วยเราจะสามารถมองเห็นวิวด้านล่างถนนหมายเลข331และนี่คือแท่นประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธโสธร และแล้วเราก็เดินลงไปด้านล่างครับ นี่คือทางเดินลงครับค่อนข้างชันต้องอย่าเดินเร็วครับค่อยๆเดินลงขอบคุณครับสวัสดีครับ